เรื่องนี้ค่ะแม่แตงโมหลุดปากนะคะยอมรับเองว่าโทรศัพท์ติดต่อกับบังแจ็คตลอดเลยจนสนิทกันคุณผู้ชมค่ะข่าวแตงโมล่าสุดค่ะจากกรณีที่มีแฮปปี้เมลอนพัชรวีรพงษ์เนี่ยก็คือเป็นเพจ Facebook ของแตงโมนิดานะคะปล่อยภาพคลิปวิดีโอสตองลงสตอรี่เนี่ยลง Facebook ก็คือแฮปปี้เมลอนพัชรวีรพงษ์เนี่ยตลอดเลยรวมไปถึงโดนลบภาพจนเกลี้ยงนอกจากนี้ค่ะมือมืดเนี่ยเขาก็โพสต์ไปไปโผล่ใน ไอ จี Mail ของแตงโมก็คือ Melon Monster นะคะเหมือนว่าเขาเรียกได้ว่าเหมือนเป็นการแบบโผล่ไปที่นู่นทีที่นี่ทีสร้างเพจมั่งสร้างเพจใหม่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็ยังคงปล่อยภาพไม่หยุดนะคะเท่าที่ดูแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเพจบ้างอะไรบ้างทำให้ชาวเน็ตสงสัยอย่างมากค่ะว่าใครกันนะที่เป็นคนปล่อยภาพเหล่านี้จนในส่วนของเมื่อเช้าวันนี้ค่ะก็คือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook Happy Melon Official ค่ะที่อ้างว่าเป็นแตงโมนิดานะคะได้ปล่อยภาพอีกครั้งหนึ่งในรูปนั้นเนี่ยประกอบด้วยแตงโมนิดากระติกแล้วก็แซนพร้อมกับใส่ข้อความบอกว่าสังเกตนะคะว่าโมเนี่ยไม่ค่อยได้ดื่มเลยส่วนเพื่อนทั้งห้าคนดื่มหมดแต่ทำไมผลตรวจของแอลกอฮอล์ที่อยู่ในแบบเลือดอ่ะอยู่ที่โมคนเดียวถึง เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์พูดความจริงสิไอ้เพื่อนรักซึ่งทางด้านของคุณแม่ค่ะก็ได้ยืนยันนะคะโดยทนายเดชาแบบว่าเหมือนบอกแล้วว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนโพสต์หรอกเนื่องจากว่าคุณแม่เล่นไม่เป็นทางด้านของกระติกอดีตผู้จัดการของแตงโมนะคะก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนที่มีเอี่ยวกับโพสต์นี้ทั้งหมดเลยคือไม่รู้เหมือนกัน อีกทั้งในส่วนของเพื่อนสนิทของแตงโมทุกคนนะคะยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ค่ะแล้วก็ขอให้มือโพสต์เนี่ยหยุดแอบอ้างสักทีจนกว่าแบบว่าเรื่องราวเนี่ยไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านี้นะคะล่าสุดค่ะทางด้านเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับกรณีที่แม่แตงโมและบังแจ็คเนี่ยเขาระบุไว้นะคะบอกว่าไปดองกันตอนไหนแม่ยอมรับนะว่ามีการโทรคุยและติดต่อกับบังแจ็คแต่ไม่ทุกวันโดยบังแจ็คโทรหาเลยทำให้สนิทกัน หลายๆคนก็สงสัยนะเอ้ยไปสนิทกันตอนไหนไปคุยกันตอนไหนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้คุณแม่เขาไปคุยกันยังไงติดต่อกันยังไงหรือว่าสนิทกันตอนไหนอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม